สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดพัสดุนะครับ อันนี้เหมือนมาจากประจวบนะ เคอรี่นะครับ ส่งวันที่2วันนี้ที่2พอดีเลยนะครับ อันนี้มาจากประจวบนะครับ เดี๋ยว แกะพร้อมกันเลยนะครับ นี่นะ นะครับ อันนี้ส่งจากประจวบ3 วันนะกว่าจะถึง เคอรี่ นี่มาแล้วนะครับว่า หลายองค์นะนี่มีหลายองค์นะ มีนี่ครับเหรียญสมเด็จโต100 ปีนะอย่างนี้ก็ไม่แพงนะ ต้องเป็นเหรียญใหญ่นะถึงจะแพงเหรียญเล็กก็หลักร้อยนะครับ นี่ ดูปึ๊บเป็นเหรียญ นี่ก็ไม่แพงนะ <laughs> พายย่อยๆนะชุดนี้ พระอินทรเขมอาจารย์นะครับนี่ พ่อกันจันนะ2497เก่านะแต่ว่าไม่แพง อันนี้นะหลวงพ่อพินนะครับ วัดอุบลนะครับ อันนี้ก็หลักพันนะครับ สวยๆก็หลายพันนะอันนี้ก็หลักพันพอสวย นี่ อันนี้เป็นหลวงพ่อแพรนะรุ่น เป็นหน้าหนุ่มนะครับแต่ตัดหูนะครับ <laughs> ถ้าไม่ตัดหูหลายพันนะหลายตังค์นะนี่ มีตัดหูนะครับ นี่แท้ดูง่าย เป็นพระย่อยๆนะครับส่วนมากเป็นพระ เนี่ยพระอาจารย์ดีนะครับนี่ก็ไม่แพงนะหลายๆร้อยนะ นี่ก็เหมือนกัน นี่เพชรบุรีนะครับ พ่อพวงนะ หลังหนุมานแดงๆก็พันกว่าบาทไม่แดงก็หลักร้อยนะ แต่ชุดนี้ก็ได้หลายตังค์นะหลายพันนะครับ เนี่ย ปูสีมันนะครับ ก็ไม่แพงนะ หลักร้อยถึงหลักพันต้นๆนะครับพวกนี้ก็ไม่แพงนะครับ เนี่ยย่อยๆอย่างก็เช่านะครับใครมีนะพระพวกนี้ไม่แพงก็รับเช่านะขอให้ผมมีพอมีมุมไปต่อได้ผมก็รับเช่าหมดนะครับนี่ส่งมาจากประจวบนะครับนี่เดี๋ยวโอนเงินให้พี่เขานะครับได้หลายตังค์นะได้หลายพันนะครับ เสียดายนะตัดหูนะครับเนี่ยได้เป็นหมื่นนะครับชุดนี้ ทีนี้ก็เกือบๆแล้วนะครับโอเคนะใครมีพระอยากปล่อยส่งรูปมาได้นะที่ Line ID @guncm นะครับ @guncm นะครับขอบคุณครับ